Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
คนเจ็บค่ะ
เราตามท้ายรถเขาเหรอครับ
คนเจ็บค่ะ
เราตามท้ายรถเขาเหรอครับ
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 30 กันยายน เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา พร้อมรถอุปกรณ์ รถพยาบาล และกำลังอาสาสมัคร เร่งตรวจสอบเหตุรถพ่วงเทรลเลอร์ 18 ล้อ ชนท้ายรถพ่วงเทรลเลอร์ 18 ล้อ มีคนติดอยู่ภายใน โดยเหตุเกิดที่บนถนนสายบายพาส 36 ขาเข้าพัทยา หมู่ 2 ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุพบรถพ่วงเทรลเลอร์ 18 ล้อ หมายเลขทะเบียน 71-8056 ชลบุรี ส่วนพ่วงหมายเลขทะเบียน 71-7358 ชลบุรี สภาพด้านหน้าพังยับ มีนายคชาบุญกมล อายุ 47 ปี เป็นคนขับ ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายใน ซึ่งได้ชนท้ายเข้ากับรถพ่วงเทรลเลอร์ 18 ล้อ หมายเลขทะเบียน 71-9012 ระยอง หมายเลขทะเบียนส่วนพ่วง 71-6466 ระยอง ที่มีนายสุวรรณ ทาดลวงศ์ อายุ 51 ปี เป็นคนขับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง งัดบริเวณคอนโซลหน้ารถ เพื่อช่วยคนขับที่ขาทั้งสองข้างติดอยู่ โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาที จึงสามารถช่วยเหลือออกมาได้ โดยได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง ก่อนรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง ทางด้านนายสุวรรณ ทานนท์วงศ์ คนขับรถพ่วงเทรลเลอร์ 18 ล้อที่ถูกชน เล่าว่าตนเองขับรถมาจากจังหวัดระยอง มุ่งหน้าไปลงของที่จังหวัดชลบุรี พอมาถึงที่เกิดเหตุได้ออกเลนขวา รถพ่วงเทรลเลอร์ที่ชนท้าย วิ่งมาเหมือนกับเบรกไม่อยู่ แต่พยายามประคองรถ จึงชนเข้าอย่างจัง จนทำให้นายคชาคนขับได้รับบาดเจ็บและติดภายใน ส่วนทางด้านนายคชาเล่าว่าตนเองได้ขับรถมาปกติ พอมาถึงที่เกิดเหตุ รถพ่วงเทรลเลอร์ที่มีนายสุวรรณขับ ได้ออกเลนขวาแบบกระทันหัน ตนเองเห็นและพยายามเบรกแล้ว ซึ่งในช่องซ้ายก็มีรถเก๋ง จึงไม่สามารถบังคับหยุดรถได้ทัน จึงชนเข้าอย่างจัง เบื้องต้นทางร้อยตำรวจเอกองอาจทุมสุด รองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองปรือ ได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุ และได้ทำการสอบสวน เพื่อหาคนประมาทหรือคนผิดดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แกขับมาซ้ายแหละเอาไปอยู่
อ่า
แล้วแกบอกแกหลบรถเก๋งมั้ง
อ่า
แกกลัวชนรถเก๋งแกชน รถเก๋งกับผมรถเก๋งจอดแกกลัวชนรถเก๋ง
อ๋อแล้วไปชนท้ายพี่แล้วพี่บรรทุกอะไรมาครับเนี่ย
คอยครับเด็กคอย
เหล็กคอยอ๋อมาจากไหนครับ
ครับผม มาจากระยองเรานี่แหละครับ
อืม